สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกับคุณครูทวีศักดิ์รอดภัยอีกแล้วนะครับในคลิปวิดีโอสื่อการเรียนรู้ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรารู้จักกันในนามของภาคอีสานนะครับ เรามาดูกันสิครับว่าทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมของภาคอีสานนั้นนะครับมีความเป็นมาอย่างไร แล้วมีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับตั้งใจเรียนให้ดีนะครับนักเรียน นักเรียนครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าภาคอีสานนะครับเมื่อนำแผนที่ประเทศไทยนะครับมาเปิดให้นักเรียนดูภาคอีสานก็คือส่วนที่เป็นสีแดงๆนะครับอยู่ติดกับประเทศลาวแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับภาคอีสานของเรานะครับ มีพรมแดนติดกับลาวและกับ กัมพูชานะครับนักเรียนตรงสีแดงๆนะคุณนำแผนที่มาให้ดูแล้วนักเรียนจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าภาคอีสานของเรานั้นอยู่ตรงไหนบ้างและมีอาณาเขตอยู่บริเวณไหนบ้างนะครับนักเรียน นักเรียนครับภาคอีสานนะครับของประเทศไทยมีทั้งหมดด้วยกันยี่สิบจังหวัดนะครับนะมีบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ด มหาสารคามกาฬสินธุ์อุดรธานีหนองคายจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิ นครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์นะครับนี่คือยี่สิบจังหวัดนะครับที่อยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทยนะครับนักเรียน นักเรียนมีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ นักเรียนดูให้ดีนะครับนี่คือจังหวัดยี่สิบจังหวัดที่อยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทยเรานะครับ นักเรียนครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับเป็นภูมิภาคหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่บนแอ่งโคราชนะครับแล้วก็แอ่งสกลนคร มีแม่น้ำโขงกั้นประเทศลาวทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกของภาคนะครับ ทิศใต้ทิศใต้ซึ่งติดกับประเทศกัมพูชานะครับก็มีนะเทือกเขาพนมดงรักนะเป็นแนวกั้นระหว่างประเทศกัมพูชากับภาคอีสานของเราและก็ภาคตะวันออกด้วยนะครับ นะของประเทศไทยเรา นะครับก็คือทางด้านเขมรหรือว่ากัมพูชาจะติดทางภาคตะวันออกของภาคอีสานแล้วก็ทางใต้ของ ภาคอีสานก็จะติดนะเขมรเหมือนกันฉะนั้นนะก็มีเทือกเขาพนมดงรักนะกั้นตรงประเทศกัมพูชานะครับและทิวเขาเพชรบูรณ์และทิวเขาดงพญาเย็นนะครับเป็นแนวกั้นนะครับภาคตะวันตก นะซึ่งภาคตะวันตกของภาคอีสานนั้นก็ติดกับภาคกลางนะครับ นะนักเรียนดูแผนที่และนักเรียนจะเข้าใจนะครับ นักเรียนครับภาษาหลักของภาคอีสานก็คือภาษาลาวอีสานภาษาลาวอีสานนี่จะไม่เหมือนภาษาของ ประเทศลาวนะครับประเทศลาวคือภาษาลาวเลยแต่ภาษาลาวอีสานนี่เป็นภาษาที่คนภาคอีสานเขาพูดกันนะครับ สำเนียงหรือหางเสียงนั้นจะไม่เหมือนกับคนลาวนะครับซึ่งเป็นภาษาสำเนียงหนึ่งนะครับทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงก็คืออยู่คนละฝั่งกับประเทศลาวประเทศลาวจะอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงแต่นะครับ ลาวอีสานนี่จะอยู่ฝั่งขวาส่วนภาษาไทยนิยมใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ และจังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นภาษาหลักนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังมีภาษาเขมรนะครับที่ใช้กันมากในบริเวณอีสานใต้นะบริเวณอีสานใต้แถวบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับพวกนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นอีสานใต้นะครับนอกจากนี้นะมีภาษาถิ่นอื่นๆอีกนะครับแต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่ก็มีภาษาอีกมากมายเช่นภาษาผู้ไทยภาษาโซ่นะภาษาไทยโคราชนะครับภาษากวยหรือว่าภาษาสวยนะครับภาษาแสก นะภาษาข่า ภาษากะเลิงภาษาโยภาษาย้ออันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับนะซึ่งสำเนียงแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะพูดแตกต่างกันออกไป นะครับนักเรียนนะครับมีญาติพี่น้องนะครับ ที่ใช้ภาษาเหล่านี้บ้างไหมครับนะเวลาเรากลับไปหาพี่น้องเราทางภาคอีสานนะครับลองลองสังเกตดูนะครับการใช้ภาษาของภาคอีสานนะครับจะแตกต่างจากภาคกลางนะครับนักเรียน นักเรียนครับภาคอีสานยังมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอีกมากมายเลยนะครับที่โดดเด่น ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คืออาหารอีสานนะครับภาษาอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับอักษรอักษรเช่นอักษรไทยน้อยนะครับอักษรไทยน้อย ดนตรีก็จะมีหมอลำมีดนตรีกันตึมทางอีสานใต้ดนตรีเจียงนะครับทางอีสานใต้นะครับเป็นแล้วก็มีศิลปะฟ้อนรำการเซิงนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภาคอีสานเลยนะครับถ้าพูดถึงการเซิงก็จะเป็นทางภาคอีสานนะครับฉะนั้นเนี่ยภาคอีสานนะครับจะมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นพอพูดขึ้นมาปุ๊บจะรู้ทันทีเลยครับว่านี่คือภาคอีสาน นักเรียนครับคุณครูก็มีวัฒนธรรมทางด้านอาหารทางด้านการกินของภาคอีสาน มายกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ นะ นักเรียนเห็นไหมครับอาหารอีสานก็น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ นะก็คืออาหาร ภาพแรกก็คือก้อยนะครับก้อยซึ่งเป็นอาหารการกินของภาคอีสานนะครับ ต่อมาก็คือแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางนะครับ ลาบ ข้าวเหนียวนะครับ จะเห็นไหมครับว่าวัฒนธรรมการกินของภาคอีสานนั้นจะแตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับนักเรียนนะมีก้อยมีแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางมีลาบแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับที่เป็นวัฒนธรรมการกินของภาคอีสานเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนครับเรามาดูอาหารของภาคอีสานอีกนะครับว่าทางด้านวัฒนธรรมการกินของภาคอีสานนั้นมีอะไรอีกครับ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมครับนะข้าวเหนียวนะครับนำไปย่างแล้วก็ชุบไข่นะครับเขาเรียกว่าข้าวจี่ครับนักเรียนนะครับเป็นวัฒนธรรมการกินของภาคอีสาน แล้วก็มีส้มตำนะครับซึ่งเป็นอาหารหลักเลยก็ว่าได้ของคนอีสานนะครับ มีน้ำตกนะครับนักเรียนเห็นแล้วนักเรียนคงรู้จักอาหารทางภาคอีสานหลายอย่างนะครับนะโดยเฉพาะข้าวเหนียวส้มตำบางคนชอบกินเลยนะครับ ทางด้านอักษรนะครับอักษรไทยน้อยของภาคอีสานนะครับมีใช้ในบางท้องที่นะคือด้านบนนะครับนะข้างล่างนั้นเป็นภาษาอังกฤษแต่ด้านบนนั้นคืออักษรไทยน้อยนะครับซึ่งเปรียบเป็นภาษาอังกฤษนะครับเช่นตัวคล้ายๆกับพอสำเภาก็คือตัว K นะครับคล้ายๆกับเลขสองใช้แทนตัว K ตัว H นะครับคอควายก็เหมือนกัน ดวงงองูใช้แทนตัว N นี่คือภาษาไทยน้อยนะครับนักเรียนนะนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเลยนะครับนี่คือภาษาที่ใช้ในภาคอีสานแต่ไม่ได้ใช้เป็นภาษาหลักนะครับนะครับก็คือ เมื่อก่อนนั้นอาจจะเคยใช้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นภาษาไทยปกติแล้วนะครับนักเรียน เรามาดูทางด้านดนตรีบ้างนะครับก็มีหมอลำนะครับ หมอลำที่แท้เลยครับโดดๆเด่นๆเลยที่มีแต่ดั้งเดิมเลยก็คือลักษณะแบบนี้นะครับนะมีแคนแล้วก็มีแม่เพลงนะครับคอยร้องเป็นบทกลอนนะครับแต่ปัจจุบันนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีแดนเซอร์มีไฟแสงสีเวทีใหญ่โตนะครับแต่ถ้าดั้งเดิมแล้วหมอลำนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นดนตรีทางภาคอีสานหรือวัฒนธรรมทางภาคอีสานถ้าเอ่ยถึงหมอลำแล้วนะครับนักเรียนส่วนมากก็จะรู้จักกันดีนะครับว่าเป็นดนตรีของภาคอีสานนอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากหมอลำแล้วยังมีดนตรีอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีดนตรีอะไรอีก ก็มีการตึมนะครับการตึมเป็นการแสดงของทางอีสานใต้นะครับตรงจังหวัดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษแต่ที่นิยมกันมากคือในจังหวัดสุรินทร์เนื้อเพลงการตึมนั้นใช้ภาษาเขมรขับร้องนะครับแล้วก็มีที่เห็นนั้นมีซอมีขลุ่ยมีกองมีปี่นะครับคอยประกอบจังหวะนะครับการตึมถือว่าเป็นนะแม่บทเพลงของเพลงพื้นบ้านเลยนะครับและการละเล่นพื้นบ้านอื่นๆด้วยของจังหวัดสุรินทร์นะฉะนั้นเราไปสุรินทร์เนี่ยเราจะนึกถึงอยากดูการตึมนะตามงานต่างๆนะครับอาจจะมีให้เห็นจังหวะ เร้าใจนะครับการตึมนะครับถ้าเคย ฟังแล้วจะรู้สึกสนุกสนานนะนักเรียนบางคนอาจจะเคยฟังมาแล้วนะครับนะการตึมเป็นนะครับดนตรีพื้นบ้านที่นิยมทางภาคอีสานใต้นะครับทางภาคอีสานใต้หรือภาคอีสานของเรานะครับแต่เขาเรียกอีสานใต้ก็จะมีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับพวกนี้จะอยู่ทางอีสานใต้ซึ่งมีนะครับอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมรนะครับนักเรียน ดนตรีประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือเจียงหรือจำเลียงนะครับซึ่งเป็นภาษาเขมรในสุรินทร์เรียกว่าจิงหรือจรึงนะครับ เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เน้นการขับร้องมากกว่าการไล่ลำนะครับการขับร้องเป็นเพลงคล้ายๆกับ การอ่านทำนองเสนาะ นะครับมักใช้กลอนสดนะเป็นส่วนใหญ่นะกลอนสดเนี่ยมาใช้เป็นส่วนใหญ่ในในการร้องนะครับซึ่งการร้องก็เป็นภาษาเขมรนักเรียนก็จะเห็นว่าการแต่งกายนะครับหรือการไล่ลำนั้นนะครับจะไม่ค่อยมีนะครับแต่จะเน้นเรื่องการร้องนะครับก็จะใช้ทำนองเสนาะหรือว่ากลอนสดเลยนะครับในการร้องนะครับมีเรียกหลายอย่างเรียกจำเลียงก็ได้นะครับเรียกเจียงก็ได้แล้วแต่นะครับซึ่งนะเป็นเอกลักษณ์นะของ จังหวัดสุรินทร์เหมือนกันนะครับใช้ภาษาเขมรนะครับในการขับร้อง ดนตรีอีกอย่างหนึ่งก็คือโปงลางนะครับโปงลางอันนี้นักเรียนบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับโปงลาง ใช้เป็นไม้เคาะนะครับเป็นจังหวะเสียงเพลงนะครับอันนี้ก็จังหวะทำนองสนุกสนานนะครับใช้ในการเซิ้งต่างๆก็จะมีดนตรีประเภทโปงลางประกอบต้นกำเนิดของโปงลางนั้นก็คืออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนักเรียน นักเรียนครับเรามาดูศิลปะการฟ้อนรำและการเซิ้งนะครับอย่างที่เห็นในภาพที่คุณครูนำเสนอให้ดูนะครับก็คือการ เซิ้งกระติบนะครับซึ่งเป็นนะครับการเซิ้งของภาคอีสานนะนักเรียนจะเห็นได้ใน การรำในงานต่างๆนะครับการเซิ้งในงานต่างๆอันนี้ก็คือเซิ้งบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรนะครับนะประเพณีบุญบั้งไฟก็จะมีการเซิ้งหน้าขบวนบั้งไฟซึ่งเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานเลยนะครับถ้าพูดถึงการเซิ้งนะครับจะนึกถึงภาคอีสานนะครับนักเรียนมีอีกมากมายนะครับวัฒนธรรมการฟ้อนรำและการเซิ้งนักเรียนก็ติดตามในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เรามาดูวัฒนธรรมการแต่งกายของคนอีสานบ้างนะครับว่ามีลักษณะการแต่งกายอย่างไร ลักษณะการแต่งกายของภาคอีสานนะครับผู้ชายส่วนใหญ่นิยมสวมเสื้อแขนสั้นนะครับหรือว่าเสื้อแขนยาวก็แล้วแต่นะครับแต่ที่เราเรียกกันก็คือเสื้อม่อฮ่อมนะครับมีทั้งแขนยะแขนสั้นแล้วก็แขนยาวส่วนกางเกงนั้นเป็นสีเดียวกับเสื้อนะครับก็คือสีออกน้ำเงินเข้มๆนะนิยมใส่ผ้าคาดเอวที่ว่าเป็นผ้าขาวม้าผู้หญิงการแต่งกายส่วนใหญ่นิยมสวมผ้าซิ่นนะครับแบบทอทั้งตัวเลยนะครับนักเรียนส่วนเสื้อนะคอก็จะเปิดนะเล่นสีสันนะห่มผ้าสบายเฉียงนะเสื้อนั้นคอเปิดแล้วก็เล่นสีสันด้วยนะครับแล้วก็ห่มผ้าสบายเฉียงสวมเครื่องประดับตามข้อมือข้อเท้าและที่คอด้วยนะครับนักเรียนนี่คือการแต่งกายของภาคอีสานเดี๋ยวเรามาเดิน มาดูภาพกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับว่าการแต่งกายนั้นเป็นอย่างไร นี่นะครับจะเห็นการแต่งกายของผู้ชายและผู้หญิงนะครับเสื้อนะรูปด้านซ้ายมือนะครับเสื้อจะเรียกว่าเสื้อหม้อห้อมนะครับผู้หญิงก็เหมือนกันครับเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อหม้อห้อมนะเหมือนกันเลยนะแล้วก็ใส่ผ้าสบายเฉียงนะครับผู้ชายแล้วแต่นะครับบางทีก็นุ่งกางเกงบางทีก็นุ่งสโลงก็ได้นะครับนี่คือลักษณะการแต่งกายของคนในภาคอีสานนะครับนักเรียน นักเรียนครับการแกะสลักลวดลายนะครับบนเทียนจำนำพรรษานั้นก็เป็น วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งนะครับของชาวอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในการแกะสลักเทียนจำนำพรรษานะครับมีช่างฝีมือมากมายนะครับแกะสลักได้สวยงามอลังการนะครับถ้านักเรียนมีโอกาสนักเรียนก็สามารถไปชมได้นะครับในวันเข้าพรรษาจะมีการ แห่เทียนนะขบวนแห่เทียนซึ่งมีความสวยงามอลังการมากนะครับนักเรียน นะเป็นวัฒนธรรมหรือประเพณีของภาคอีสานเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับวัฒนธรรมและงานทัศนศิลป์นะของภาคอีสานไปแล้วนะทำให้นักเรียนนั้นเกิดความรู้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับนะครับเราก็จะมีความรู้ว่าในภาคอีสานนั้นมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาวประเทศกัมพูชานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั้นมีจังหวัดทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดนะครับ นะนักเรียนก็ได้ความรู้ตรงนี้ขึ้นไปมีภาษาถิ่นมีภาษาพูดนะครับเป็นลาวอีสานนะครับแล้วก็มีภาษาถิ่นมีอักษรถิ่นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะเกิดความรู้เพิ่มมากขึ้นคุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะให้ความรู้กับนักเรียนที่สนใจนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับจะได้ติดตามคลิปวิดีโอของคุณครูตลอดไปนะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ